สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนรายการที่เคารพรักทุกท่านครับพบกันในช่วงบ่ายของวันที่ 15 เมษายน 2568 นะครับ อากาศช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็น ช่วงที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับกว่าเมื่อวานนะครับเมื่อวานอาจจะเป็นครึมๆนะครับอุณหภูมิบ่ได้อยู่ในเกณฑ์ของอากาศร้อนแต่มื้อนี้นะครับหลายพื้นที่ก็มีอากาศร้อน นะครับอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับจะได้ก็ตามนะครับยังคง ยังบ่ทันได้ถึงช่วงที่อากาศสิขึ้นไปถึงร้อนจัดนะครับ อุณหภูมิช่วงนี้นะครับมวลอากาศเย็นนะครับที่เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามีกำลังอ่อนลงเนาะนะครับในขณะเดียวกันลมทางฝั่ง ตะวันออกเฉียงใต้ก็พัดเข้ามาเสริมนะครับเป็นลักษณะของ อากาศทาง ด้านตะวันออกเนาะนะครับมีความชื้นเข้ามานำนะครับพอผ่านทางทะเลจีนใต้เข้ามา เฮ็ดให้นะครับยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าเป็น พื้นที่แคบๆนะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ทางด้านตะวันตกเนาะนะครับหน้าเขานะครับเช่นจังหวัดชัยภูมิหรือจังหวัดเลยเนาะนะครับ พื้นที่อื่นๆก็มีบ้างประปรายนะครับเป็นจุดเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวนะครับช่วงค่ำๆหรือว่าช่วงคืนอาจจะมีเกิดขึ้นบ้างนะครับเป็นแต่ว่าเป็นส่วนน้อยนะครับมื้อนี้นะครับฝนค่อนข้างน้อยมากนะครับ จากภาพดาวเทียมก็จะเห็นว่านะครับเมฆที่เกิดขึ้นก็ยังคงเกิดขึ้นได้ต่อเนื่องนะครับแต่ว่านะครับยังบ่ทันได้เป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองนะครับ เรดาร์ขอนแก่นนะครับหรือว่าเรดาร์สกลนครก็ยังตรวจบ่พบกลุ่มฝนนะครับทำการคาดการณ์แล้วมื้อนี้นะครับจะภาคตะวันออกเฉียงตอนบนก็จะมีฝนอยู่ที่ประมาณบ่เกินร้อยละ 10ของพื้นที่นะครับ ในพื้นที่ที่ฝนตกนะครับอาจจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้นะครับเป็นช่วงเวลาสั้นๆเนาะนะครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดวันนี้ 34-35 องศาเซลเซียสต่ำสุด 20-25 องศาเซลเซียสครับอากาศช่วงนี้ก็ค่อนข้างแปรปรวนเนาะพี่น้องบ้านเฮาก็ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะครับ พื้นที่ใดฝนฟ้าคะนองนะครับก็หลีกเลี่ยงหรือว่าหาที่กำบังนะครับอาจจะ สร้างความเสียหายให้ชีวิตและทรัพย์สินได้นะครับก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันไปนะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสงกรานต์มื้อสุดท้ายเนาะนะครับก็ขอให้มีความสุขกันสุขทุกคนนะครับตลอดปี 2568 นี้นะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนพบกันในมื้ออื่นนะครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน